ร้อยบาทนะโยมรับวัตถุมงคลไปกันเนาะฉะนั้นก็สาธุ
นี่ไง
ไปค่ะ เดอะแก๊ง ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
สู้ต่อไป
ไปค่ะลอดประตูสวรรค์
แต่ทองไม่มีเลย แต่ทองไม่มี
บาทแล้วก็หยาดโลหิตกัน
ตอนนี้ถึงรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
แล้วก็
จะเข้าไป
แบงค์
ไปกันต่อค่ะ พระแดง
ถึงยัง
เย้ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหม
นี่ไงที่สุด ในที่สุดก็ทำได้เย้ถึงแล้วพระแดง ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ
ดูสภาพเรา ดูสภาพแต่ละคนเอา
ลงลง
หรือกระเป๋าเสื้อคลุม โอกาสตกสูงนะเพราะรถมันจะเหวี่ยง
สวัสดีค่ะ พบกับหวานแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆในแกรง <laughs> มีเล็กมีดุล วันนี้เรามาเที่ยวเขาคิชฌกูฏกันนะคะ มาเดินเที่ยวธรรมชาติกันค่ะแล้วก็ไป สักการะ รอยพระพุทธบาทกันนะคะบนเขาคิชฌกูฏค่ะ วันนี้ซื้อตั๋วมากันแล้วนี่ คนละสองร้อยบาทนะคะมาซื้อที่หน้างานได้ไม่ต้องจองก็ได้ค่ะนี่เดี๋ยวหวานจะรอ ไปต่อแถวขึ้นรถค่ะ
มีถึงวันไหน
ก็น่าจะเดือนหน้าเลยมั้ง จะถึงสิ้นเดือนนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวไป เดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะคะ ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นไปบนเขากันค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลยดมแล้ว
คนเยอะมากวันนี้ดูสิรถไม่พอ นี่สามมาเร็วแล้วเนี่ย
วันนี้จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
นี่กี่โมงแล้ว
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งเราขึ้นเขาตอนตีหนึ่งนะคะ คนเยอะมากรถไม่พอค่ะ นี่
เอาดอกไม้ธูปเทียนจะไหว้พระล่างถ้าจุดที่สองคือป้าจุดที่สามต่อไปทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำบุญขึ้นเขายาวเลย
มาถึงข้างบนแล้วนะคะ เรามาไหว้พระศรีวลีค่ะ
เออทำบุญขึ้นเขายาวเลย นะพี่น้องนะอ่าเชิญเชิญ มาหนูมา
กำลังจะเดินขึ้นไปกันค่ะ
เออข้าวสารลงทานอาหารโรงครัว เออก็มอบกันไปเลยพี่น้องนะมอบกันไปเลย
ไปไป
พยายามนะครับไปด้านหน้าเลยนะครับอย่าพยายามขึ้นรถในจุดที่เราไม่ได้ เรียกนะครับมันจะทำเหตุทำให้รถติดได้นะ
เริ่มต้นนะคะ
เหนื่อย
เพิ่งเริ่มต้น
ไม่ใช่เริ่มต้นนะเนี่ย
ต้นนี้อีกไกล
ยังไม่ถึง
เราถึงกันยัง เดินต่อไป
ไปเดินขึ้นไป ขึ้นมาถึงจุดแรก มีร้านค้าสวัสดิการนะคะ ร้านกาแฟสดขายค่ะ มีน้ำดื่มขายเลยนะคะ น้ำดื่ม รีไซเคิลได้ด้วยค่ะกระป๋อง เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ง่วงนอนใช่ไหม ไปเดินกันต่อ อุ้ยหอมกาแฟสดจังเลย คนเยอะมากเสาร์อาทิตย์ ขึ้นมาเร็ว ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ ไหวไหมคะ
เหนื่อย
อาการเป็นไงคะ
ร้อน
โอ้ปีนี้มีของขายตลอดทางเลยค่ะ
นี่ไงแอนก็อยู่นี่ไง
มาไปไหน
นี่ไง
มีไข่ต้ม มีมาม่า มีนม มีน้ำเนี้ย
กระไดก็เหรอ
พักก่อนพักก่อนไป นั่งนั่งนั่งเล็กนั่งก่อน พักก่อนพักก่อน
นอนเลยได้ไหม
นอนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับ ตอนนี้เวลาตีสองกว่า ตีสองครึ่งค่ะ ดูหมอกสิ หมอกเต็มเลย หมอกลง ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ หมอกลงค่ะ
คุณยารินดาสุขสมกลิ่นนะอีกหนึ่งร้อยบาทนะโยมรับวัตถุมงคลไปกันเนาะฉะนั้นก็สาธุสาธุนะทำบุญให้อย่าลืมอธิษฐานโยมทำทานให้ตั้ง ได้บุญมากๆกันฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้โยมได้ทราบว่าทางเขาคิชฌกูฏ
ขอดังๆดิ เออ อ่ะแล้วหมูไม่พอ
มีโครงการในการที่จะได้ เรียนเชิญญาติญาติโยมในฐานะเป็นศิษยานุศิษย์ลูกหลานหลวงพ่อ
แตะแตะแตะไปด้วย
มาเขาแล้วก็แวะทำบุญกันร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างสะพานขึ้นเขาวันนี้หนึ่งร้อยบาทไม่มากไม่น้อย
ไปดิ
เอาไม่จับแล้วหมู
สุดโยม สัญญาลีนะสาธุอีก หนึ่งร้อยบาทนะสองร้อยโอ้สองร้อยบาทถูกมงคลตกหลวงพ่อพระบาทสมเด็จเป็นวัตถุมงคล
ไปอาบน้ำมาเหรอคะ ฝนตกค่ะข้างบน ตกปล่อยๆ มีหมอกด้วยค่ะ
แล้วพอละพอละ หมดแล้วไม่มีแล้ว
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้เข้าเปล่า
เล็กอะเล็กไป
เรียนไหนข้างบน ข้างบนหรือบัว
โยนเข้านู้นได้ขึ้นสวรรค์เลยนะ ถึงไหม
นี่ไง
ไปค่ะ
นับวัน
เดอะแก๊ง
ไปไหน
ยังยังไม่ถึงยัง
สู้ต่อไป
นับวันจะ
ไม่ถึง
สู้ต่อไป
เพิ่ม
ยังไม่ถึงรอยพระพุทธบาท
ตอนนี้กี่กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วตีหนึ่ง
ตอนนี้
ไปต่อ
ตีสาม
ฝนตก
ไปต่อ
ก็มานั่งกันข้าง
ได้
ไปต่อค่ะ
ใน
ไปต่อ
แออัด
เล็กเหมือนอาบน้ำอ่ะ
กันไปเนาะ
ฝนตกปล่อยๆนะคะ
แต่ว่าถ้าหากว่าเราได้สร้าง
ไม่หมอกมองไม่เห็น
ศาลาขึ้นมาอีกหลังหนึ่งนะก็จะ
หมอกมืดนี่หมอกลงอะหมอกลง
หมอก
ทำให้มีที่รองรับกับศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาสร้างบุญกุศลบนยอดเขาคิชฌกูฏ
มองไม่เห็นเลย
ครับถ้าส่วนจะทำบุญนะเท่าไหร่
ไปค่ะเดินกันไปต่อ
นะก็ตามกำลัง
โมมานั่ง
ก็วางว่างก็เอ็นหลัง
เหนื่อยไหม ครึ่งทางแล้วค่ะ
อามีเพิ่มเติมหนึ่งร้อย
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
บาทเธอแม่คนนี้เลยจ้ะ
เหนื่อยมากมาย อุ้ย
มีไม่เอ่ยอันหนึ่งร้อยบาทรับเบี้ยแก้
เด็กนี่มานั่งดิหมอ
นี่ไงที่นั่ง
ใส่เลขหนึ่งบาทอธิษฐาน
มานั่งเร็ว
หนึ่งร้อยบาทรับได้เลยจ้ะ
พักก่อน ไว้
สาธุ
เดี๋ยวเราเดินไปรอยเสือใหญ่กันก่อนนะคะ
จ้ะเดี๋ยวแม่คนนี้ ได้เลยจ้ะสาธุ
แวะมาดูรอยเสือใหญ่ก่อนค่ะ ดูน้ำค่ะมีน้ำดื่มให้กินฟรี
เมื่อกี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับบุญประตูสวรรค์
น้ำดื่มฟรีครับผม
กรอกน้ำก่อนแวะกินน้ำแป๊บ
ถึงพื้นต่ำเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
กินได้จริงๆนะคะ
หายหกแล้ว
ท่านพักดื่มน้ำร้อนต้องการสมุนไพรเข้าห้องน้ำห้องสุขาอยู่ทางด้านขวามือจ้ะ
ไม่ต้องเทเยอะหรอก
ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำห้องสุขาเดินข้ามทางลงไปนิดเดียวนะครับตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำห้อง
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเหรอ
สุขาส่วนทางขึ้นขึ้นทาง
จริงปะเนี่ย
นิดหน่อย
นี้ ศาลาบุญประตูสวรรค์ให้การต้อนรับทุกคนทุกท่านทุกคณะทุกจังหวัดที่เดินทาง
มืดแล้ว
โอ้ย
เข้ามาในค่ำคืนนี้
แวะ
ทางเดินนะครับยามค่ำคืน
แวะกินน้ำแป๊บค่ะหิวน้ำ
เดินขนาดนี้ยังไม่พร้อมเลย
ไปค่ะเดินกันต่อ
เจ้าภาพแรกเลยครับช่วงนี้
ไป ไปรอยเสือใหญ่นะคะ
รับเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพลรับเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพล แด่พระสงฆ์องค์สามเณรบนยอดเขาคิชฌกูฏ เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพล หนึ่งสำรับหนึ่งร้อยบาทสองสำรับทั้งเช้าและเพลสองร้อยบาทครับเป็นน้ำเต้าเลขครับน้ำเต้าเหรียญครับเลขตาค้าขายหนึ่งชุด
ทำบุญนะ นี่ค่ะรอยเสือใหญ่
มาด้วยครับ ลองดูครับชอบอันไหน เบียร์แก้วเนาะ
น้ำอะไร
บุญจะสำลิดผลด้วยแรงอธิษฐาน
น้ำมะตูม
เหมือนชาแหละ
แต่ เอาเพียงได้
น้ำมะตูมค่ะ อืม น้ำมะตูมหรือน้ำตะไคร้ เหมือนน้ำตะไคร้เลย โอเคยัง
เอาอะไรดีครับ
คุณแม่เตรียม มันนี่มาทำบุญนะคะ
เบี้ยเนาะอ่านี่นี่เอาได้แดงไปอีกหนึ่งเส้นสาธุ
ไม่ได้มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้คุณแม่
เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพลนะเชิญจ้ะ
นี่ค่ะคนกำลังเดินขึ้นไป นั่นคุณแม่ไปหยอดตู้บริจาค
นั่งตรงนี้ก็ได้คุณแม่จ้ะ
ไปหยอดตู้ทำบุญ
ค่อยๆนะแม่นะทางต่างระดับ ถึงไม่ใช่กรุงเทพก็มีทางต่างระดับตรงนี้
เรานั่งกินน้ำก่อนหิวน้ำน้ำชา
จ้ะ
ลุกแล้วเราจะไปนั่งอ่ะ
เออไปไปนั่ง
อีก ร้อยยี่สิบเมตรจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวครับ
ถึงประตูสวรรค์แล้วนะคะ
นะ เลือกรับได้หนึ่งอย่างวันนี้
ไปค่ะทุกคนเดินขึ้นไปเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูวัตถุมงคลกันนะ
นี่ประตูสวรรค์
มาดูชอบอันไหน
นี่ค่ะ
อันนี้มาจากจันทร์นะ อ๋อ
เดินลอดหินไป
เลือกดูจ้ะนี่อันนี้เบี้ยแก้อันนี้ตองนะ
เป็นช่องประตูสวรรค์ ไปค่ะลอดประตูสวรรค์นะคะ
แผ่นทองไม่มีจ้ะ แผ่นทองไม่มีต้องเตรียมมา
ปึ้ง
อันนี้หนึ่งร้อยบาท เหมือนกันเหมือนกัน
นี่ลอดประตูสวรรค์มาแล้ว
แผ่นทองถ้าจะเอาก็ข้างบน
ไปถ้ำฤาษีนะคะ ไปค่ะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าต้อง
การเวนะ
ไม่รู้ว่าเปียกหรือเปล่าพื้น
วันทานะ นามามิหัง
ด้านในนะคะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เราได้อยู่
ขอน้อม การบูชาครั้งนี
ไปถ้ำฤาษี
้ จงเป็นไป
เปียกนะคะ
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นั่นแหละครับขยับขึ้นข้างหน้านั่นแหละเสร็จแล้วใครจะออกนะครับ
คำอธิษฐาน จนกว่าจะถึง ซึ่งพระนิพพาน ด้วยเถิด
หน้ายายก็ต่อข้างหน้านี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยครับ อย่าลืมถอดหมวก
บาทแล้วก็หยาดพระโลหิตกัน
ตอนนี้ถึงรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
แล้วก็
จะเข้าไป
แบงค์อธิษฐาน
ไหว้สักการะค่ะ
ใส่ในตู้ใส่ในบาตรกันไว้ก่อน
นี่ค่ะ หมอกจะลงเยอะหน่อยนะคะ มองไม่เห็นหิน นี่ค่ะ รอยพระพุทธบาทอยู่ข้างหลัง นี่คนก็รอสักการะบูชา
อ่าวนออกเลยลูกวนออก ออกครั้งเดียวนะอย่าอย่าเข้ามาทางนี้ให้ออก ทางนี้ให้ทางเป็นทางออก เออ เรายังไม่ได้กล่าวคำบูชาเข้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ต่อรอยฝ่าพระบาท ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าณบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ การบูชาครั้งนี้ จงเป็นไป เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงร่ำรวยการเงิน เจริญการค้า ต้องนั่งเพราะว่าเราได้อธิษฐานแล้วลงมา อ้อมไปฝั่งโน้นจะได้มีพื้นที่เปรียบเสมือนหินลอยได้ อ้าวลงมาจากทางด้านนี้วนเข้าทางด้าน รานหินลูกบาศก์นะจะได้มีพื้นที่ลงมาจากคนไหนอยากจะปิดทองเร็ววนไปทางด้านโน้น
ตอนนี้อยู่รอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ อันนี้เป็นหิน
เออ ท่านเด็กอยากที่เป็นลมกันแล้ว
เขาเป็นรอยพระพุทธบาท
ทำว่าไปตันกันอยู่อย่างนั้นไปฝั่งโน้นเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปแล้วค่ะ
เราสองคนเนาะให้
คนเยอะมากเลยค่ะ
ให้นายรอดูอยู่บริเวณองค์พระยืนนะครับจุดกองอำนวยการนะครับ
คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ไง
ประมาณนี้นะให้ตกลงกันเองนะครับ จุดนัดพบ
กำลังคิดอยู่ว่าจะไป
เพราะว่าถ้าขึ้นไปถึง
ตรงภูผาแดงต่อ
ท่าแดงแล้วนะครับ สัญญาณโทรศัพท์จะไม่มีนะฮะเออติดต่อกันลำบากนะครับ แล้วก็ท่านก็มาแจ้งกับกองอำนวยการว่าเพื่อนเนาะเพื่อนหายนะครับ
เห็นไหมคนเยอะไหม เขาอ่ะ
ติดต่อไม่เป็นประตูทางออกก็ใช้เป็น
มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาด้วยนะคะ
มาตรฐานเดียวกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเดินเบียดกันเนาะเดินสวนไปมานะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็จุดต่อมาจุดที่สองกองอำนวยการเป็นกองบุญกองกุศล
อันนี้อย่างคนที่เขา
ท่านใดที่ยังไม่ได้ถวายสังฆทานนะครับเดินไปที่จุดนะครับคือสังฆทานการอุทิศ
ง่วงนอนเขาก็ขึ้นมานอนพักวันนี้ค่ะ
นะฮะกราบรอบพระบาทแล้วก็เตรียมนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณตีอะไรละ
ถวายสังฆทานพร้อมครอบครัวแล้วนะหรือว่ามากับเพื่อนๆชวนกันนะครับ
ตีสี่ป่ะ ตีสี่สิบห้านาทีแต่ตีห้ากว่าๆเขาก็เริ่มลงกันแล้วค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับงานนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏ ที่เราตั้งตาตั้งใจรอกันมานะครับกว่าจะพ้น
โอ้ยมีไข่ต้ม
เนาะข้ามปีมาได้นะฮะ
มีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มเหรอ
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามนะครับเป็นวันแรกของการเปิดงานนะครับจะตรงกับ
เขาน่าจะมาแก้บน
วันที่เท่าไหร่นะครับหรือวันอะไรไม่สำคัญขอให้ตรงกับขึ้นหนึ่ง
ไข่ต้มแก้บน